สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับผมนะจากร้านNumusicเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผมนะก็จะเป็นสายแจ็ค เอาไว้พ่วงนะครับผมนะก็ตัวนี้จะออกแบบเพื่อแบบไว้พ่วงพวกลำโพงหรือตู้แอมเอฟเฟกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ลักษณะสายเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะเป็นหัวแจ็ค 6.5 นะครับผมนะเป็นแบบ mono นะครับผมนะ นี่ความยาวของสายก็จะอยู่ที่ ประมาณ 1 เมตรนะครับผมนะ นี่เป็นสายแบบว่าไม่ยาวมากนะครับผมนะพกพาสะดวกนะครับผมนะใช้งานได้ดีนะครับผมนะกับงานเครื่องเสียงนะครับผมนะหรือพวกเอฟเฟกต์นะครับ นี่เลยนะครับผมนะก็จะมีสายสีม่วงนะครับผมนะสีม่วงแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับผมนะ นี่ก็เจ้าสายพ่วงตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาเส้นละ120 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ ก็ถ้าไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรืออยากได้สายพ่วงแบบอื่นสายแจ็คแบบอื่นก็สามารถเดินทางมาซื้อที่ร้านเราได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม